ไปแล้ว
ยิงมาตกหัวร้อนเลย
แบบ
มาดิจ่าเจอลิฟดิ
อ๋อมันตาย
ไม่ไอ้ลิฟแม่ง
เฮ้ยสามแยกใครวิ่งตัวเปล่า
ลงละตาลงละตาลงละไหลละลงข้างบ้านแดงหนึ่งแม่งเลย
ไม่ได้
สวยลิฟสวยกูเห็นแล้วกูเห็น
ดึงมันไว้
ตาย สวัสดีครับ
หลังบ้าน
ยัง
ปั๊ม
สี่
ถ้ามันมา
นี่ไงตรงอยู่ตรงเกาะอยู่ตรงเกาะ
สองตัวเอง
แป๊บนึง
เฮ้ยมันทำแบบนี้
นี่ออกไปแล้ว
ไงว่าอะไร
โอ้ยตายเลยว่ะ
ว่าอะไรเหี้ย
โดนอะไรเหรอ
เห็นมันพิมพ์ว่าไอ้ไก่ยิงกันหนึ่งดิแสดงว่าแม่งอยู่บนตำรวจเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่ต้องที่ทำแบบนั้นไม่ได้อีกคนหรอเหี้ยเลย
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ไอ้ดิฟ
จัดเลยจัดเลย
เดี๋ยวรอให้รอให้
จัดเลย
สวย
ตัวโคตรแตกตัวโคตรแตก
สวยนะได้แล้วไอ้เหี้ยลิฟไอ้เหี้ยมาปุ๊บได้สไนปั๊บเหี้ยแล้ว
ตาย หมดไปดิ
เฮ้ยมาปุ๊บได้สไนปั๊บโคตรเหี้ยเลยมันเกิดมายังไง
ใครบางคน
มาเชียงรายมาเชียง